นี่ครับผมนี่ครับผมเนาะ นะครับสองหนุ่มนั่นเพิ่นก็นั่งเฮ็ดอิหยังกันบ่ครับผมนั่งปรึกษาหารืออิหยังกันบ่เนาะ ครับผม อันมีหยังสแต็กบ่เนาะครับแถวนี้ครับผม
โอ้
มีหยังสแต็กบ่ครับแถวนี้
อ้าวมีอยู่ค่ะมีอยู่ค่ะ
คือหิวหิวแต่ว่า มีหยังกินครับ
ตำบักหุ่งค่ะ
โอ้ตำทำไมครับ
กินอยู่บ่
โอ้ยจะกินเลยนะครับจากสแต็กกันได้ตอนนี้
ไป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 
ไปตะโกนมาหิวหิวครับไปกินฮอดข้าวเที่ยง
ไป
ฟ้าวไปฟ้าวมา
ไปสกลไม่ได้กินฮอดเขา
คนมีร้านอาหารเยอะแยะมาสิเตะ
บ่ได้สแต็กครับผมไปซื้อของแล้วครับฟ้าวกลับขึ้นมาครับผม
แม่นบอก
เออ
ไปท่านไปตามท่านแม่ทิน
ฟ้าวแล้วมาเฮ็ดคลิปต่อเด้
อะไรขนาดนี้กี่
เอาแล้วตำทำไมครับแม่ไทยบ้านครับผมหิวนะนี่หิวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมโอ้นะครับผมโอ้คุณแม่ไทยบ้านเห็นยังครับนี่ครับ
นะ
โอ้เป็น
กินไหมหรือว่ากินกับไอ้ต้ม
ผัดมี เอาไปกินกับส้มตำครับผมนี่กินกับส้มตำแซ่บๆครับ
ยินบอกเจ้าอย่าเสียงดังเลยเรื่องคนตกใจ
โอ้ครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับโอ้
ก็สิมือสั่นเลยค่ะเจ้า
นะครับผมนี่ครับผม ของเฮาอยู่นี่ก็ยังแบบโอ้ยังอยู่น้ำกันแบบสนุกสนานให้เก่านะครับเนาะ
จ้า
โอ้นะครับผม
เฝ้าฟางไม่
โอ้ sea buckthorn plus beta glucan
ห่างไกล ไม่เฝ้าอะไรหรอกเฝ้าไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ทอด
ขอแบบเงียบๆนะคะไม่พูดไม่จาเนาะ อย่าให้ขู่นะอย่าให้
โอ้พวกบางผู้รอครับผมเพิ่นถอดเสื้อยางรอธงอยู่ครับผมครับ
อยู่เพิ่นได้ครับอยู่เพิ่นได้กินได้
โอ้ เป็นไงเนาะหัวหน้า ก็ซ่อนสิโผล่เนาะ
เราเอา
โดดเลยโดดเลยหัวหน้า
โดนเลยโดนเลย
โดดลงสาหัวหน้าอาบน้ำอ่ะ
โดนลงสายเลยนะ
แกส่งพร้อม เอาลุงพันกันนะ เดี๋ยวจะมากินนะครับตามบังฮุงฝ้าตามเด้อ เดี๋ยวไปกวนลุงพันกัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่แม่เสือแม่ ว้า โอ้ เอาขยะไปถิ่นกลับมาหรือเปล่าครับผม
เออ
โอ้ไปซื้อขนมมาไปนี่
มาแล้ว
โอ้นี่ครับผมขนมเนาะ
เอาไว้อยู่พวกนี้อยู่วังเยี่ยมอยู่วังเยี่ยม
โอ้อยู่บางเยี่ยม
ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะพากันไปแต่เช้า
เพิ่นให้ไปบ่
เออทางอันนั้นทางภาษาเพิ่งขออนุญาตแล้ว เพิ่นให้ถ่ายอยู่
ถ้าได้ยนมา
ครับในทางที่สั่งสรรค์ทางที่ดีนะ ประมาณนั้น ก็ถ่ายได้
ถ้าได้หมื่นไปแล้วเท่า
กะครับผมอันเพิ่นเดินพาเหรดตอนเช้าอาจารย์
โอ้เดินพระเดชตอนเช้าเนาะ
ครับแต่ก็แล้วแต่พี่น้องเขาจะไปตอนใดล่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปมอบตอนไหนขนมเขา
ส่วนขนมส่วนยังกะ
มันต้องนัดเวลากันให้เรียบร้อยเด้
คิดว่าน่าจะประมาณเท่านี้เพิ่นเดินพาเหรดอะไรแล้วประมาณหวัง
เดินพาเหรดแล้วมันบ่
2-3 โมงพุ่นน่ะ
เออ2-3 โมงเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮาสิได้มันสิได้บอกกันหั้นนะแบบว่าผู้เขาเจ้านั่นอยากไปถ่ายตอนมอบขนมของเฮาบางคนก็บ่อยากไปถ่ายเด็กน้อยหลายจังซี่นะผมก็บ่ค่อยเอาง่ายๆคือจังตัวผมแหละก็บ่อยากถ่ายเด็กน้อยหลายบ่อยาก
แม่นคือกัน
อันนั้นเออกับไปติดกับคนหลายว่าล่ะเฮาก็อยากแค่ไปถ่ายตอนเฮาสิมอบของซื่อๆจังซี่นะ เออเฮาอาจจะมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่ของเฮาก็ได้นะบ่เฮาก็บ่อยากไปรบกวน บางคนเขาเจ้าก็บ่อยากเข้ากล้องมันครับ
แม่น
อืม
ประมาณนั้นล่ะ
เออก็ประมาณนั้นเนาะก็ประมาณ8 โมง9 โมงเนาะ
คิดว่าน่าจะประมาณนี่ละ8 โมง 9 โมงนี่ละ
อย่าให้ตื่นแต่เช้าเราก็ตื่นสวย
คือกันอันไปซื้อ
อ้าวเดี๋ยวนี้นอนไสนี่นอนนี่บ่
เออผมก็นอนนี่ในห้อง
เป็นไงบรรยากาศได้ตัวนี้วะ
ก็โอ้ย <laughs> ยังบ่พอนั่นจังเทื่อซื้อลอตเตอรี่บันไดก็ลุยบ้านนั้น
อุ้ยเดี๋ยวนี้ต้องเจ้าต้องแบบระวังเด้
ว่า
เดี๋ยวนี้คนขายลอตเตอรี่เขาจะเอามาตัวเลขที่บ่ถือให้ขายให้เฮา
โอ้โห
มาตัวขายให้เฮาแหม
โอ้ธรรมดาแล้วเขาก็พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่รู้จักคือกันว่าตัวใดเพิ่นได้ขาย
อันตรายเลยเจ้าอย่าสิไปหลงเชื่อเพิ่นเด้อบาดนี่เข้าใจบ่
เอาตัวใดรางวัลที่หนึ่งตัวนั้นมาที
เออ
แต่พอ
เขาเจ้าเอาหมายเลขเอาลอตเตอรี่ที่บ่ถือมาขายให้เฮาแหม
สำคัญที่สุดบัตรเวลาเอาลอตเตอรี่มาให้ขาย
ลอตเตอรี่น่ะของแท้อยู่เด้
แม่น
ลอตเตอรี่ของแท้แต่เพิ่นตัวขายตัวบ่ถือให้เฮานี่แหม
บ่บัตรยามสำคัญเพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาก่อนหมู่เห็นบ่
เออ
เพิ่นก็เลือกเอาก่อนหมู่คือกัน
เออ
เพิ่นก็บ่ถือคือกัน สำคัญมองนั้น
สำคัญเหมือนกันเนาะโอ้ระวังนี่อันตรายระวัง อันนี้เตือนภัยนี่ผมโดนมากับตัวแล้ว
บ่
งวดที่แล้วหกใบ
ซื้อว่าได้บ่ถือ
ซื้อบัตรได้บ่ถือจักเทื่อโอ้นี่ล่ะกลุ้มใจบงนี่ล่ะเป็นหยังค่อยมาตัวขายกันซั่นนี่
แต่
โตบ่ถือไหม
แต่ซื้อเมาก็บ่เคยหลาบเคยจำได้
บ่จำถือตัวทุกงวด ถูกตัวทุกงวดทั้งมา
มางวดใดเขาก็เอาอีก
เออ
วันที่14 15นี่ตั้งเข้าแล้ว
เออ
31วันนี้นะครับ
เออ แม่นบ่
บ่ถือก็นำไหมเอาไหม
เออ
ความฝันนี่เนาะ
เออ
ว่าอัพมาบัดมีหนีมีซี
นั่นล่ะระวังไว้เด้อระวังไว้เด้ออันนี้เตือนภัยกันนี่นี่ เตือนภัยกันนี่นี่นะ
จะไผที่เตือนไป
เตือนภัยเงินในกระเป๋าเจ้าหั่นล่ะ โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
พอได้พูดได้คุยกัน
ครับผมพอได้หยอกก็ได้เว้าได้ม่วน ผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวไปหาสแต็กอันตำบักหุ่งต่อ